รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย BAAC
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราสองคนในรายการรู้ไวไม่ป่วย
รู้ไวไม่ป่วย
รายการที่จะช่วยเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของคุณให้ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ
สวัสดีครับพี่การครับ
สวัสดีฮะพี่ต๋องฮะโอ้โหนี่คุยตั้งแต่อยู่กับ BAAC มาอยู่กับต๋องมานี่แบบว่า
แข็งแรงขึ้น
หลายเรื่องเลยเนาะที่แบบว่าเราได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
หลายเรื่องครับหลายเรื่อง ครับแล้วไปปรับใช้ มากมายไหมนี่ครับ
ปรับใช้เลยอย่างน้อยได้ความรู้
ปรับใช้ ปรับใช้ครับ
หลายเรื่องที่เพิ่งรู้เรื่องเช่น อะไรที่มันปนเปื้อนมากับอาหารการกินอากาศ
เล็บเอ่ยย้อมผมเอ่ย
อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเรื่องบางเรื่องเป็นเรื่องของพฤติกรรมในการ
ใช่ไหมครับ
ชีวิตประจำวันของเรา
แม้กระทั่งรู้ไปถึงว่าโครโมโซมความยาวของชีวิตเราจะมีอายุยืนเท่าไหร่
นอกจากเปิดโลกทัศน์ในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บ อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้รู้คือทำไม BAAC ตรวจได้หลายอย่างหลายอย่างมากเลยต๋อง
ก็นี่แหละครับนี่เลยครับเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ตอนนี้ทั่วโลกเขากำลังให้ความ ใส่ใจ
ใส่ใจกัน
คนเรา ป้องกันไว้ดีกว่าเราอย่าให้เราเป็น แล้วมันฟื้นตัวยาก ครับ
โดยเฉพาะหัวข้อในวันนี้นะคะคุณผู้ชมต้องติดตามเพราะว่าคนเป็นกันเยอะ
ก็ฮอตอีกเหมือนกันครับ
คนนี้เนี่ยที่คุยอยู่ยังไม่รู้เป็นหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เอายังเอาคุยเรื่องอะไรบอกคุณผู้ชมก่อนต๋อง
ฮอตอีกเหมือนกันฮอตอีกเหมือน ไม่เป็นครับ ตรวจ วันนี้เราจะคุยถึงเรื่อง โรคเกาต์ เการักตัวเอง
เขารักตัวเอง
<laughs> เการักตัวเอง
เดี๋ยวฟังดูแล้ววันนี้คุณจะได้รู้ว่าคุณเนี่ยเป็นวัยเก๋าหรือวัยเก๋า
ครับทรมานเหมือนกันนะคนเป็นโรคเกาต์ผมได้ยิน
พูดเหมือนเป็นแล้ว
เพื่อนผมเป็นแล้วก็ <laughs> โอเค
อ๋อโอเค แต่ว่าใครที่สุ่มเสี่ยงจะเป็นหรือไอพฤติกรรมอะไรบ้างนี่ต้องถามจากคนนี้เลยเราอยู่กับอาจารย์หมอสมนึกค่ะ
ได้เลยครับ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เราก็แบบไม่กล้าคุยกันเท่าไหร่ไงกลัวว่าเอาคุณไปอ้าวเราเหรออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
ยังรู้สึกว่าเดินแล้วสบายๆ
สบาย
เออ
นอนเดินหลับร่างกายไม่มีอะไรแบบ
อาการมันจะเป็นยังไงอาจารย์คนที่จะเป็นอ่ะ
นั่นแหละครับโรคเกาต์
คือ
เริ่มต้นอาจารย์
เก๊าท์มันจริงๆมีทั้งอาการและก็ไม่มีอาการนะครับแต่ว่ามันมีต้นเหตุหมายความว่ามันมีผลึก
อ๋อไม่มีอาการ ครับ
ก็เรียกว่ากรดยูริก
ครับ
ใช่ไหมโดยทั่วไปมันถ้าเราตรวจเนี่ยถ้ามันไม่เกิน7เนี่ยร่างกายก็จะควบคุมมันได้
7นะคะ
7ค่ากรดยูริกใช่ไหมประมาณ7 ทั้งชายและหญิงใช่ไหมครับทีนี้พอมันเกินปุ๊บเนี่ยมันจะตกผลึก
ทั้งชายและหญิงเหมือนกันครับ
เหมือนกับว่ามันกับใช่ไหมถ้าเรามีอะไรก็ตามที่มันยิ่งยวดเกินไปเนี่ยมันจะตกผลึก
คุมไม่อยู่
มันคงไม่อยู่แล้วปริมาณมันสูงเกินมันจะละลายน้ำไม่ได้มันจะตกผลึกใช่
ครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
ไหมครับทีนี้เวลามันตกผลึกปุ๊บเนี่ยถ้ามันเป็น มันไปอยู่ในข้อเช่นตรงหัวแม่เท้าหรือข้อเข่าเงี้ยมันก็ไประคายใช่ไหมครับมันก็จะเกิดการอักเสบมันจะเจ็บไงเหมือนกับว่าข้อที่เราลื่นๆใช่ไหมมีผึกอะไรก็ไม่รู้เป็นก้อนๆ
เออ อา อา อาๆๆๆๆๆ
ไปขัดไปสีเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็จะทำให้เกิดการตกผลึก
ปวด
ปวด
อืม
ข้ออักเสบปวดบวมและปวดรุนแรงอันที่สองคือบางทีมันก็ตกผลึกแล้วไปเกาะตามใต้ผิวหนังเป็นปุ่มเป็นปมเลยนะครับ
อืม อืม
อ๋อครับ
เป็นก้อนเขาเรียกว่าเป็นก้อนยูริกก็มีนะครับอันที่สามคือว่ามันเป็นตะกอนเล็กๆไปอุดที่ไต
อืม อ๋อ อา
โดยที่ไม่มีอาการก็มีนะบางทีข้อไม่อักเสบแต่ว่าไตวายก็มี
เอออันนี้ไม่เคยได้ยิน
อ๋อ
อ๋อแสดงว่
เพราะว่ามันเป็น
กรดยูริกนี่
า
ตะกอนเนี่ย
สามารถทำให้
ไตว
ไตวายได้
ไตวายได้
าย
ถ้ามันสูงเกินไปแล้วก็ไม่ได้ควบคุมใช่ไหมเพราะ
โอ้โฮ
อืม
ฉะนั้นมันก็เข้าไปอยู่ใน
ครับ
อืม
ไม่ไปตกผลึกที่ไหนก็เกิดเรื่องเช่นที่ไตที่ข้อหรือตามใต้ผิวหนังเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องได้
อืม อืมอืม
สาเห
แต่ทีนี้เบื้องต้นน่ะคนต้องใช้ชีวิตยังไงหรืออะไรยังไงถึงเป็นถึง
ตุ ครับ อาใช่ครับ
ทีนี้
เสี่ยง
คือถึง
ไอ้มันเป็นแยกเพศชายเพศหญิงนะครับ
ที่จะเป็นอาจารย์
ครับ
จากสถิติเราพบว่าผู้หญิงเนี่ยเวลาเราตรวจยูริกทั่วไปเนี่ยจะไม่สูงนะครับแต่มันจะสูงขึ้นได้พอหมดรอบเดือน
อืม อืม
แสดงว่าตอนที่ผู้หญิงยังสามารถตั้งครรภ์ได้ยังมีรอบเดือนเนี่ยร่างกายจะมีกลไกทำให้ระบบยูริกเนี่ยไม่ค่อยสูงแ
ค่ะ
อ๋อมีการ
ค่ะ
ต่ว่าพอเราหมดรอบเดือนไปเนี่ยโอกาสเป็นโรคหัวใจในผู้หญิงก็จะสูงขึ้น
ควบคุม
อ๋อ
แสดงว่ามันหมดฮอร์โมนที่จะมาป้องกันอันที่สองคือกรดยูริกจะสูงขึ้นนะครับอันที่สองก็คือ
อืม อืม
เป็นไปได้เหมือนกันว่ามักจะพบในพันธุกรรมเหมือนกัน
อืม
คือคุณพ่อคุณปู่เคยเป็นก็ว่ากันไปใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
อันที่สามก็พฤติกรรมละ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้พฤติกรรมเราพบว่าอาหารที่เป็นยูริกสูงใช่ไหมครับก็คือพวกกลุ่มเครื่องในสัตว์
อืม
เครื่องในสัตว์เป็นที่สะสมกรดยูริกนะครับอันที่สองคือว่าบางทีเราไม่ได้สังเกตนะครับคือว่าในกระดูกเนี่ยในไขกระดูกมันก็จะมีสารพวกที่เป็นเพียวรีนที่เป็นต้นตอเยอะก็คือบางทีไปกินน้ำซุป เช่นต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวที่มันเคี่ยว
อ้าว
<laughs> มันก็เลยออกมาไงครับไปกลายเป็นว่ากรดยูริกสูงเพราะไปชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปเงี้ย
ก๋วยเตี๋ยว
อ๋อทำไมอะครับเพราะ
เดี๋ยว
เพราะว่ามันไขกระดูกไงฮะ
ว่าน้ำ มันอยู่เพราะจากการต้ม
อืม นี่
มันละลายมัน
ไขกระดูก
ก็ชอบกินก๋วยเตี๋ยวนะเนี่ยอืม
ก็มากับข้างในอ่ะใช่ไหมครับใช่ไหม
ครับ
อันที่สามก็คือกลุ่มยอดอ่อนนะครับเช่นยอดผักอ่อนๆยอดอ่อนๆก็จะมี
ชะอมอะไรพวกนี้หรือเปล่าครับ
ทำให้กระตุ้นทำให้เกิดได้
อ๋อครับผมได้ยินว่า
อันที่สี่บางทีไม่คิดนะครับคือน้ำอัดลม
น้ำอัดลมด้วย
โอ้ก็ทำให้กรดยูริกสูงได้
แล้วแอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มี
แอลกอฮอล์เนี่ยหมายความว่า
ไปกระตุ้น
ตัวมันไม่ได้ทำให้กรดยูริกสูงแต่ว่าถ้าเราเป็นกรดยูริกสูงอยู่แล้วแล้วเราไม่
อืม
ไม่ควรกิน
ควบคุมพอเราไปกินปุ๊บมันจะทำให้ตกผลึกมากขึ้น
อ๋
ก็ไปกินเหล้ากิน
อืม
อ
เบียร์แล้วก็ปวดข้อ
ไม่ได้เป็นต้นเหตุแต่แรกแต่เป็นตัวกระตุ้นโอเค่
แต่ว่าเป็นตัวกระตุ้น ใช
ขอทำหน่อยได้ไหมคะ
โอเค
ครับ
ตีรถกลับไปยอดอ่อนนิดนึงอาจารย์เนาะมียอดอะไรมั่งอ่ะกลัวอืม
ยอดผัก ไม่ คือสมมติว่าคือกรดเพียวรีนเนี่ยที่เป็นกรดยูริกเนี่ยมันเป็นสารที่กำลังทำให้เซลล์แบ่งตัว
เนี่ย ค่ะ
เพราะยอดอ่อนมันก็จะแตกตัวใช่ไหมครับมันก็เลยมีสารชนิดนี้ขึ้น
อ่ะ
แค่นั้นเองครับ
อ๋อ นั่นคือพูดง่ายๆว่าในพืชผักบางประเภทเนี่ย
อืม
ก็คือเลี่ยงยอดอย่างเดียว
เรื่องยอด
อืม
อ๋อกินกินเขาเรียกอะไรกินโคนกินลำต้นกินอะไรอย่างคะน้าเนี่ย
ที่มันไม่แบ่งตัวเยอะๆเนี่ยมันก็จะมีสารเพียวรีนที่เป็นต้นตอของยูริกลดลงใช่ไหมครับ
เออเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วเลี่ยงมาได้
อืม
หรือถ้ากินสัตว์ถ้าไปกินข้างในมันก็จะไม่เยอะแต่ว่า
อืม
ครับ
ถ้าโดยทั่วไปเนี่ยหมายความว่ามันก็มีงานยืนยันว่าถ้าคนที่กินมังสวิรัติเนี่ยโอกาสที่จะรับกรดยูริกมามันก็จะน้อย
อ่
ครับ
ก็หมายว่าถ้าเราลดอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ลงมันก็จะช่วยครับ
า อืม อ่ะอย่างน้อยวันนี้เราได้รู้ว่า หนึ่งเลยอะ ไอของแบบเนี้ยมาจากการกินทั้งนั้นเลยเนาะต๋อง
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
แสดงว่าเราเลี่ยงได้โดยการเลือกกิน
เนื้อกิน
ได้กินแต่ว่
สอง
ต้องตรวจด้วยว่าเราสูงหรือไม่สูง
า ครับ
คือบางครั้งไม่ตรวจก็ไม่รู้นะครับบางทีทิ้งไปกรดยูริกสูงแล้วกลายเป็นไตวายไปนะก็มี
อืม
แต่อย่างที่ทราบ
คือยังไม่รู้
อืม
ก็คืออาหารหลายๆอย่างที่เป็นต้นเหตุของกรดยูริกสูงก็เป็นอาหารโปรดของคนไทยทั้งนั้น
อืม
เป็นอาหารประจำอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับนั่นคื
ใช่
ใช่
อประเด็น
สองก็คืออย่างที่อย่างน้อยวันนี้ที่รู้ก็คืออ่ะผู้ชายมีโอกาสเป็นมากกว่าผู้หญิง
เป็นมากกว่าผู้หญิง
ครับ
ใช่
ครับ
น้ำอัดลมก็มีส่วนในการ
ไหม
มีส่วนกระตุ้น
กระตุ้นให้เป็น
ใช
อย่างเครื่องดื่มแอลก่อฮอล์ก็ทำให้กระตุ้นทำให้เกิดอาการได้
นะครับ ยอดผัก
โอ้ เนี่
ยอดผัก
ซึ่งแตกยอด
ยอันเนี้ยไม่เคย
เห็น
ใช่
รู้
ไหมครับคนเรา
ครับ
อืม
ชอบกินยอดผักกับน้ำพริก
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใช่ ถ้าไม่เป็นยูริกก็ไม่เป็นไรแ
ครับ
ก็
ต่ถ้าเป็นยูริกสูงเนี่ยก็จะเป็นตัวเพิ่ม
เออ
ปัจจัยเสี่ยงขึ้นครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าก่อนจะรู้ก็มากินมาเช็คก่อนจะได้รู้ว่า
แล้วก็ เครื่องในสัตว์แน่นอนอยู่แล้ว
อ่า
ครับ
นะครับ
ครับ
และกระดูกต่างๆน้ำต้มกระดูก
แต่ว่า โอ้แต่ที่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ที่สุดคือก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวหรือน้ำอัดลมมีใช่ไหมครับไปกระตุ้น
ถ้าชอบกินก๋วยเตี๋ยวทำไงดีอาจารย์กินก๋วยเตี๋ยวแห้งเหรอ
ก็เป็นไปได้
แต่ผมหนักผม
คือไม่คือถ้าเราไม่ได้สูงไม่ได้มีผลอะไรทั้งสิ้นนะฮะเป็นแต่ว่าคนที่สูงแล้วทำไมคุมไม่อยู่เงี้ยก็ต้อง
ครับ
อืม
เรียกว่าต้องเอ๊ะเรารับมาจากไหนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นแต่คนไม่สูงก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วก็เป็นอาหารที่ปกติครับ
อ่า นี่พูดซะอยากตรวจเลยตอนแรกไม่เคยคิดเลยนะว่า
กรดยูริก
ครับ
ควรตรวจอะไรอย่างเงี้ยเลยอย่างเงี้ยพูดซะแบบเออเนาะต้องรู้หน่อย
ใช่ใช่
ต้องตรวจต้อง
แล้วว่าแบบ
ครับ
รู้ไว้หน่อยต้องรู้ไว้หน่อย
ต้องรู้ไปหน่อยก็ดี
ว่า
รู้ไว้หน่อย
นะครับครับ
เออเพราะว่ารู้ไวไม่ป่วยอืม
เพราะว่าเมื่อกี้อยากบอกนะ กรดยูริกสูงเนี่ย ภัยเงียบอย่างนึงคือทำให้ไตวาย
ไตวายมันไป
เนี่ยอันนี้ก็
อันนี้น่า
ตกตะกอนที่ไต
เซอร์ไพรส์
กลัวมากน่ากลัว
ใช่ใช่
อืม
มากน่า
ครับ
อืมอืมแสดงว่าที่คนเสียชีวิตเพราะว่าไต
กลัวมาก
บางทีโดยไม่มันเสียดายว่า
วายไตวาย
ครับ
ถ้าเรารู้และเราป้องกันหรือควบคุมแต่ต้นเนี่ยใช่ไหมครับไม่ใช่ว่ารอจนไตวายไปฟอกไตแล้วจะมาเจอเอ้ายูริกสูงเนี่ยมันก็เสียดายว่า
อืม ค่ะ อืมค่ะ อืม
ก็
มันเป็นเหมือนกับยาปากคอกใช่ไหม
อืมอืม
ครับ
ครับถ้าตรวจก่อนรู้ก่อนก็ป้องกันตัวเองก่อนก็ได้แต่ว่า
อืม ค่ะ อ่า
ก็
พอมันไตวายแล้วมันกลายเป็นคนละเรื่องนะครับ
ง่ายๆเลยตรวจที่
อืม
BAAC นั่นแหละ
ตรวจได้เลยครับ
อ่า
หรือถ้าตรวจที่อื่นมา BAAC ก็ฟื้นฟูให้ได
แล้วก็เอาผลมาดูได้มาปรึกษาได้
ไหนไหน ไหน้ไหนไหนไหนขายของแล้วเวลาตรวจมันใช้เวลานานไหมอยากรู้
ครับ ได้ครับได้ครับ แค่เจาะเลือดอย่างเดียว
เจาะเลือดใช
ก็เหมือนกัน
เจาะเลือดใช่
่
ทุกการตรวจ
ครับแล้วก็ส่งเช็คผลที่แลบนะครับก็รอนัดมาฟังผล
แล้วก็นัดมาฟังผลแค่นั้นเอง
นึกถึงอาจารย์คำ
นะครับแล้วก็มาพบอาจารย์
นึกถึงคำของคุณหมอบัญชา
ครับ
เลือดหนึ่งหยดฟ้องหมดทุกอย่าง
ใช่ใช่ครับ
นะ
เพราะมันอยู่ในร่างกายเป็นตัวที่ไปเลี้ยง
<laughs>
เป็นตัวที่บอกทุก
เซลล์ทุกเซลล์ครับ
ครับครับ
อย่างว่าแบบยูริกเกิน7
ใช่
ไหมอะไรยัง
อืมครับ
เบาหวานไหมไขมันสูงไหมโครโมโซมสั้นยาวบอก
ไงโครโมโซม
ครับ
ได้ครับ
โอ้ ฟ้องหมดจริงๆอ่ะก็ใครอยากรู้ว่าตัวเองเกิน7ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
ก็ต้องลองมาตรวจดูแต่สมมุติ
ใช่ครับ
เกินแล้วตอนนี้สมมุติว่าสุ่มเสี่ยงเกินอะไรอย่างนี้
ครับ
เราควรปรับเปลี่ยนตัวเองอะไรยังไง
คือในหลักเกณฑ์เนี่ยถ้ามันสูงและมีอาการชัดเจนใช่ไหมอย่างเช่นมันทำให้ข้อพิการหรือปวดหรือ
ค่ะ
ครับ
ว่ามีไตวายเนี่ยทางการแพทย์เราก็ถือว่าเป็นข้อบ่งชี้ละ
อืม
ต้องกินยาคุมไว้
อืม
เป็นยาคุมอาการไม่ให้มันสูงขึ้นก็จะมียาคุมได้ใช่ไหมฮะอันที่สองคือว่าถ้ากรณีที่ยังไม่มีข้อบ่งชี้เช่นไตยังไม่วายนี่แต่ว่ามันสูงอันที่หนึ่งก็ต้องเป็นแบบองค์รวมนะครับคือเราต้องหลีกเลี่ยง
ค่ะ อืม อืม
ครับ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยกรดยูริกใช่ไหมครับเรารู้ทันทีว่ากรดยูริก เพราะฉะนั้นถ้าจะให้กรดมันละลายดีก็ต้องให้เป็นมันต้องเป็นด่าง
ต้องนั่งอ๋อต้องให้ร่างกายเป็นด่าง
ทำให้ปัสสาวะเป็นด่าง หมายว่าถ้าทำให้มันเป็นด่างมันก็จะละลายกรดออกมาได้
อืม อืม
วิธีทำที่เราสังเกตได้ผลดีนะครับก็คือ
อืม
อันที่หนึ่งนี่ถ้าง่ายก็คือ บางทีก็กินโซดามิน
อืม
อ๋อครับ
ก็เป็นยาปรับที่เป็นโซดามิน
ครับ
จริงๆโซดามินก็คือผงฟูนั่นแหละครับ
อ่า
คือผงฟูที่เราใส่ในขนมปังที่มันฟูๆมันจะเป็นด่างใช่ไหมครับ
อา
แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นยาก็จะเป็นโซดามินนะ
แต่
โซดา
ครับ
แล้วอย่างพวกน้ำด่าง
มิน
ใช่คือตอนหลังก็มีเป็นน้ำด่างแต่ว่าจริงๆเนี่ย
ใช่ไหม น้ำอัลคาไลน์พวกนี้ด่าง
ในบางครั้งเนี่ย
ครับ
ผมแนะนำให้กินน้ำที่เป็นน้ำธรรมชาตินะเช่น
อืม
ครับ
เป็นน้ำที่มาจากแหล่งธรรมชาติเป็นน้ำแร่อะไรที่มันมีความเป็นด่างหรือธรรมชาติ
ครับครับ
อืม
มันจะนุ่มนวลกว่าแต่ว่าถ้าเรา
นุ่มกว่าอ๋อ
อืม
เป็นน้ำด่างแล้วไม่ใช่ไฟฟ้าทำเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วปรับให้มันเป็นกรดบางทีมันจะไม่เหมาะสมกับสภาพร่างกายมนุษย์
อืม
ผมถึงว่าทำไมผมไม่ได้มีอาการเลยเพราะว่า ทีมหมอที่นี่ให้ผมทานโซดามิน
อ๋อเหร
โอ้
มาเป็นหลายปีแล้วทุกวันนี้ผมก็ยังทานอยู่ท้องว่างปุ๊บก็เดินไป
อ
ก็นิดเดียวเพราะว่าพูดจริงๆมันก็คือผงฟู
ทาน เนี่ยลอง โซดามิน
ก็คือผงฟูที่ว่ามันก็เป็นอาหารอยู่แล้วถ้าเราไปผงฟูไปใส่ขนมปังก็คือกินผงฟูอยู่ในขนมปังใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรากินเป็นเม็ดก็เป็นเรียก
อา
ครับ
ว่าโซดามินก็คือปรับให้ร่างกาย
เป็นด่าง
ปัสสาวะเป็นด่างนิดหน่อยเพื่อมันจะได้
ครับ
อืม
ละลายของที่เป็นกรดออก
อาเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อว่าเอ๊ะนอกจากเรื่องปรับเนี่ยมาเป็นดังอะไรต่างๆนานาจะมีวิธีอื่นอีกหรือเปล่ารวมถึงคำถามนึงลืมถามอาจารย์ไปช่วงแรกค่ะว่าคนไทยเป็นโรคเก๊าท์กันเยอะไหม
ครับ ครับ
ครับ
ช่วงหน้าคุยกันต่อค่ะ
ครับ
ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะเรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆแล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะจะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะปกติราคา 1,590 บาทตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะเข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะหรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ สนับสนุนโดย BAAC กลับมาคุยกันต่อค่ะกับโรคเก๊าท์
เกาต์
เรื่องเอาจะเก๋าหรือเกาเรื่องเอาก็แล้วกันแต่ก่อนจะไปคุยกันต่อค่ะวันนี้ต๋องมีโปรแกรมตรวจอะไรมาแจกนะ
<laughs> แน่นอนเราคุยเรื่องโรคเก๊าท์นะฮะวันนี้เราก็จะมอบสิทธิพิเศษนะครับส่วนลด
อืม
50% เพื่อการตรวจคัดกรองปัญหาเรื่องโรคเก๊าท์นะครับ
อืม อืม
แล้วก็มาฟังผลพูดคุยกับอาจารย์สมนึกนะครับศิริพานทอง
อืม ต๋องบอกไปแล้วตรวจก็
20 สายเท่านั้นครับ
20 สายนะคะแค่เจาะเลือดเท่านั้นเองก็รู้แล้ว
ครับผม
02-277-2818 ทันทีที่จบรายการหรือว่า add ไลน์มาก็ได้ค่ะ @BAAC
ครับผม
มาต่อ ลืมถามอาจารย์ช่วงแรกอะจริงๆเราอยากรู้นะว่าคนไทยเป็นกันเยอะไหมโรคนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับจากประสบการณ์ที่ดูเราก็จะอาจจะเป็นเพราะว่าโรคเก๊าท์เนี่ยเป็นโรคเฉพาะ
ค่ะ
เช่นปวดข้อที่ตรงหัวนิ้วเท้าหรือปวดเข่าเพราะฉะนั้นคนไข้กลุ่มนี้ก็น่าจะอยู่กับแพทย์ทางออร์โธปิดิกส์
อืม อืม
ซึ่งอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆหรือถ้าเป็นไตวายก็อยู่กับอายุรแพทย์โรคไตใช่ไหมครับ
อืม
อ๋อก็พูดง่ายๆจะไปซึมแทรกซึม
โอกาสที่จะมาตรวจ มาเติม
สถิติมันจะไม่ใช่มาเป็นเก๊าท์โดยตรง
หมายความว่าอย่างนี้แต่ว่า เราก็เลยหมายความว่าโดยทั่วไปเนี่ย คนไข้มันจะมีอาการใช่ไหมครับแต่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็น silent
อืม
ก็คือบางครั้งไม่มีอาการแต่ว่ามันทำให้ไตวายได้เพราะ
ไม่มี
ครับ
ฉะนั้นในกลุ่มนี้ถ้าถามว่าเป็นเยอะไหมจากข้อมูลว่าแสดงว่าคนไข้กลุ่มนี้มันจะอยู่เฉพาะบางศูนย์
อืม
ที่เป็นเช่นหมอโรคกระดูกหรือหมอโรคไตใช่ไหมฮะแ
ครับ
อืม
ต่ถ้าโดยทั่วไปเนี่ยถ้าเรายังไม่อยากว่าจนไตวายได้จนข้ออักเสบแล้วเนี่ยการตรวจสุขภาพอาจจะเป็นตัวป้องกันได้
อืม
แต่ว่าอุบัติการก็คงจะโดยทั่วไปจะไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับ
อื
แต่จากประสบการณ์ก็จะเห็นคนมีค่า
ม
มี
ยูริก
สูงมักจะมีสูงครับเพราะอาหารการกินที่เรา
อืม
แต่อย่างที่อาจารย์บอกบางทีกรดยูริกสูงก็ยังไม่แสดงอาการออก
กินเนี่ยมีส่วน ไม่ใช่อาการใช่ตอนนั้นไม่ตรวจไม่รู้ครับ
อืม อืม
ครับ
อืม
ครับ
ใช่งั้นมาตรวจดีกว่า
ใช่
จะได้รู
กันมหันต้ภัยเงียบ
ใช่
การมหันตภัยเงียบ
จะ
เกิด
แล้วมันเสียดายมากว่าถ้า
ได้รู้
ไปกระทบไตแล้วเดี๋ยวมันกลายเป็นไตวายขึ้นมาเลยหนักเลย
เกิดมันโรคมาแล้วเป็นโรคไตมาแล้วบางที มันเสื่อมไปเลยเสียดาย
ครับ
อาจารย์เบื้องต้นเลยสมมติคนแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่ว่างยังไม่ว่างยังไม่ตรวจอะไรเงี้ยแต่อาการเบื้องต้นที่มันฟ้องก่อนอย่างแรกเลยเขาน่าจะเริ่มจากไม่มีด้วยเหรอ
ไม่มี ยกเว้นคนที่เป็นปวดข้อ
อ๋อคนที่ปวดคอที่รู้สึกมี
นอกนั้นแท้
ข้อ
อาการแสดงออกครับ
หมายว่าข้ออักเสบเช่นอยู่ๆไปกินเบียร์กินเหล้ากินอะไรแล้วอยู่ๆก็ปวดกลางคืนปวดแบบ
รู้สึกได้
เดี๋ยวเราถามตัวเองก่อนเราเป็นไหมอ๋อไม่เป็นไม่เป็น
ดวนเลย ไม่มันจะแดงเลยฮะมันจะปวดแดงจนเดินไม่ไหวเลยอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่
อ๋อปวดมาก
มันจะปวดจนเดินลงมาเท้าไม่ได้เลย
ไม่ไม่ไม่ เว้นแต่ออกกำลังกายอ่ะแล้วมันแบบอ๋อไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่อันนี้มันปวดแบบ
ครับ
แบบ
ปวดแบบทรมานเข้าใจเข้าใจ
ทรมานอ่ะมันปวดมากแล้วมันเหมือนบาดอ่ะเหมือนกับไอ้
อืม
แป๊ะ
คริสตัลมันไปบาดอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะ
ครับครับ
อืม
เจ็บขนาดนั้นแล้วมันจะโอ้ไม่ไหวแล้วกว่าจะเดินได้บางที
อืมอืมอืม อืม
2-3 วันครับ
อืม
เดินขยกขยักขยักประมาณครับ
อย่างแรกที่เราคุยกันตั้งแต่เบรกที่แล้วก็คือปรับเรื่องอาหารการกิน
ต้องปรับถ้าเราสูงนะฮะหมายความว่าปรับไม่
ครับ
ค่ะ
ได้หมายความว่ากินไม่ได้นะแต่ว่า
ครับ
อ่า
ถ้าเรากินแล้วมันไม่มีอาการก็ร่างกายเราก็
อืม
ขับออกได้ใช่ไหมแต่ถ้าบางคนแล้วมันเกินเช่นไปตรวจ9บ้าง8บ้างเงี้ยก็อันตราย
อืม อืม
สูงสูงนี่ก็ขึ้นไปถึงสักเท่าไหร่ครับเป็น
เราเห็นบางทีเป็น 9เป็น10ก็มีครับจาก 7
10 เป็น9เป็น 10ก็มี
จริงเหรอ
ครับ
ใช่ครับ
อาจารย์
เป็น
โอเคพอนี้เสร็จแล้วก็เราก็จะมีวิธีการในการที่จะฟื้นฟู
อืม อืม
ใช่ครับ
ดึงค่ายูริกนี้กลับคืนมา
อย่างที่เรียนนะทราบว่าทุกอย่างเนี่ยโรคเหล่านี้มันจะต้องเป็นแบบองค์รวม
ครับ
อืม
คือต้องพยายามช่วยแบบมาคุยกับคุณหมอหน่อยซิว่ามันมาจากตรงไหน
นะฮะ
อืม
คือต้องหาต้นมันออกถ้าเราไม่เอาก็อย่างที่บอกถ้ายังรับเข้ามาเรื่อยๆเนี่ย
จะได้หาต้นของสาเหตุ ต้นตอสาเหตุ
อืม
ต่อให้เรามารักษายังไงนะมันก็แก้ปัญหาไม่ตก
ใช่
อันที่สองหลักในการดูแลเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือว่าถ้ามีอาการไตเสื่อมเนี่ยเราก็ต้องฟื้นฟูใช่
อืม ค่ะ
ครับ
ไหมครับ อย่างเช่นการปรับอย่างเช่นบางทีการทานโซดามินเนี่ยแล้วก็ปรับแล้วก็ดื่มน้ำอย่างเช่นที่เป็นน้ำโมเลกุลเล็ก
อืม อืม
อย่างเช่นเป็นน้ำที่สะอาดมาจากแหล่งเนี้ยอาจจะต้องยอมปรับ
ครับ
อืม
จุดประสงค์คือช่วยให้ร่างกายค่อยๆลดปริมาณสารที่อาจจะตกค้างลงก็ได้ผลดีนะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ไหวจริงๆอาจจะต้องปรึกษาทางอายุรแพทย์
อืม โซดา
ครับ
ในการให้ยาที่จะลดปริมาณลดเก๊าท์นะครับ
อืม อืม
ต้องกดยูริกให้ปกติครับ
เมื่อกี้ที่ต่องบอกว่าอะไรนะที่ BAAC ก็มีให้โซดามิ้นท์อะไรอย่างนี้เหรอ
อ๋อใช่ใช่ครับแล้วคุณหมอเรามีเรา
ถ้าคุณหมอจะสั่งให้ถ้าคิดว่ามันเป็นสูงก็จะมีส่วนช่วยจริงๆโซดามินก็เป็นยาสามัญประจำบ้านองค์การประจำผลิต
ครับ การ การปรับสภาพร่างกายให้สมดุล
ปรับสภาพร่างกาย
อืมอืม
ในความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกายครับ
ให้กรดเป็นด่างจุดประสงค์ว่าถ้าร่างกายปัสสาวะเป็นด่าง
อืม
สารที่เป็นกรดมันก็จะช่วยขับออกได้เร็วขึ้น
เพราะอย่าลืมว่ากรด
อืม
หรือน้ำที่มีฤทธิ์เป็นด่างเช่นน้ำธรรมชาติ
เนี่ยมันทำลายสุขภาพ
ใช่ครับกรดมันจะทำลายสุขภาพครับ
อืมอืมแสดงว่าแต่ก่อนที่คุณจะรู้ว่าคุณควรจะกินโซดามิ้นท์ไม่โซดามิ้นท์
ต้องตรวจ
ต้องรู้
ตร
ก่อนใช่ครับ
ก่อน
วจยูริกแล้วว่ากรดยูริกนั้นมีผลกระทบต่อไตไหมว่า
ครับ
อืม
ไตไปหรือยัง
ครับ
อืม
คือถ้าไตเราจะวัดค่าสมมติว่าวัดค่าประสิทธิภาพของไตใช่ไหมครับเช่นถ้าเราวัดแล้วมันเกิน90ก็ถือว่าเป็นระดับปกติใช่ไหมครับถ้ามันต่ำลงมาเช่น90ถึง60มันก็เป็นไตระดับ2แล้วใช่ไหมครับ
อืม อืม ค่ะ อ่า
ถ้า60ถึง30ถึง30ก็เป็นระดับ3 ถ้าเป็น30ถึง15ก็ระดับ4ถ้า15ไปก็เป็นระดับ5อะไรเงี้ยคือเราสามารถที่จะตรวจแล้วก็บอกเลยว่า
อืม อืม
ให้ดูว่าสภาวะ
ไตเราเนี่ย มันอยู่ตรงไหน
ครับ
อืม
บางทีเราไม่มีอาการนะแต่บางทีอาจจะมีปัสสาวะพองนิดๆหน่อยๆเนี่ยแต่บางทีมาตรวจอ้าวบางทีไตมันเหลือ
อืม
40% ก็มี
อ๋
ว่าการทำงานประสิทธิภาพในการทำงาน
ว่ามันเหลือ 40 ใช่
อ
อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์
แต่ว่ายังไม่ได้บวมไม่ได้เป็นโรคแต่ว่ามันตรวจเจอก่อนว่าเอ๊ะมันเริ่ม
ครับครับ เพราะฉะนั้นมาเนี่ยอาจารย์
อืม
ลดลง
ก็จะต้องให้ตรวจในเรื่องของยูริกด้วยตรวจในเรื่องของค่าไตการทำงานของไตด้วย
ใช่ไตด้วยใช่ครับ
อืมอืม
ค่าไตค่าตับเราต้องตรวจคือบางครั้งเนี่ยถ้าเรารู้มันเป็นน้อยๆเนี่ยเรารีบช่วยกันแก้ไขก่อนว่าอะไรทำให้เราเป็น
อืม อืม อืม
ถ้าเป็นแล้วหมอจะแก้ได้ไหมแต่ว่าเราจะป้องกันยังไงแล้วก็ในการรักษาที่นี่เราก็จะมีการเขาเรียก
อืม
follow up ใช่ไหมครับเช่น
ครับ
อืม
2 เดือน3 เดือนก็ต้องเจาะเช็คไม่ใช่ว่าคิดว่าได้รักษาแล้วมันหายแล้วก็ไม่ใช่
อืม
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
อืมอืม
มันต้องตรวจประเมิน
ครับ
อืม
ใช่ไหมครับประมาณนี้ครับ
อืม โอ้จะได้รู้
ที่นี่เราติดตามผลตลอด
ต้องติดตามผล
อืม
ติดตามผลการรักษา
ใช่ครับ
ติดตามสิอาจารย์
ครับ
ครั้งก่อนมาแล้วทำคีเลชั่น วันรุ่งขึ้นโอ้ไม่ถึงวันรุ่งขึ้นหรือกลางคืนหรืออะไรสักอย่างเขายังติดตามผลเลยนะ
ใช่มีความสำคัญมาก
ว่าให้แล้ว
เป็นยังไงบ้าง
อ่อนเพลียไหมค
ใช่ครับ
มีอาการอะไรบ้าง
ะหรือว่าหลับปก่ติไหมนู่นนี่นั่นเรายังรู้สึกโอ้
ใช ใช่
BAAC นี่แบบว่าคือ follow up ตลอดเลยอะว่าแบบแม้กระทั่งการให้
ครับ
แม้กระ
chelation
หลังการรักษาก็
ทั่งเจ้าของทำ
จริงเหรอ
ต้องติดตาม
ก็ถูก follow
ก็ต้องโทรใช่ไหม
ใช่
<laughs> ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะบางครั้งเนี่ย
ใช่
ถ้ามีอะไรปุ๊บอย่างน้อยก็มีคนไปติดตามมีอะไรปุ๊บถ้ามีอะไรผิดปกติเราก็จะได้ช่วยแก้ไขก่อนใช่ไหมครับ
ครับ เรามีเคสแม้กระทั่งบางท่านเนี่ยแขกบางท่านแบบรู้สึกนู่นนี่นั่นไม่สบายใจในเรื่องหลังที่ทำไปแล้ววิงเวียนนั่นเรา
อืม อืมอืม
อาจารย์
มีโอกาสเกิดขึ้นเพราะว่าสภาพร่างกายเหมือนกัน
อืม
มัน
แต่ละคน
คุณหมอเราวิ่งไปหาเลย 3-4 ทุ่ม
ไม่เหมือนกัน ไปเยี่ยมเลยก็มีครับ
จริงเหรอ
ไปที่บ้านเลย
ใช่ถ้าจำเป็นคนไข้กังวลใจมาก
อืม
ยังไม่
เราดูแล
แต่ยัง
มั่นใจว่าจะไปโรงพยาบาลไหมอย่างเงี้ยบางที
ขนาดนั้น ครับ
เออ
พยาบาลหรือทีมงานเราถ้าคนไข้
เออ
รู้สึกว่าไม่สบายมากบางทีต้องรีบดูนะครับ
ไปหาที่บ้านตอนกลางคืน
โอ้โห
เพราะก่อนจะเป็นเรื่องใหญ่เราแก้ก่อนนะครับ
ที่นี่ไม่
โอ้โห
ครับ
ได้เพราะเราถึงเรียกว่าเราเป็นแบบป้องกันเนี่ย
ป้องกัน
อืม
ครับ
<laughs> ป้องกัน
ไม่แต่อย่างน้อยอะความรู้สึกทางใจมันได้ไง
ก็อุ่นใจว่า
ครับครับ
คือเราอะพอเราโทรศัพท์ปุ๊บแล้วเขาถามเราเลยในใจดีเนาะเขนาดการให้
ยิ่งการได้
chelation
ครับ
อะไรธรรมดาเขายังติดตามเลยว่ามันเอฟเฟกต์อะไรกับเราไหมนู่นนี่นั่น
ตอนนี้ผมคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยเราจะคล้ายๆคุณภาพในด้านการรักษาพยาบาลจะค่อนข้างจะเป็น international
อืม
ครับ
เพราะถ้าเราไปเจอนะจะเจอหมดนะครับอย่างเช่นไปทันตแพทย์ใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
อุดฟันปุ๊บบางทีเราก็ถามไปยังไงเลือดออกไหมข้างนี้ก็จะถามมาไงเพราะตอนนี้คนมันเป็นโรคหลายโรค
อืม แปลกๆด้วยนะอาจารย์
บางครั้งเราคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาไปอุดฟันถอนฟันเนี่ยบางคนเลือดไหลไม่หยุดก็มีนะ
เออเออเออ
ครับ
จริงไหมครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันถ้าเราสังเกตว่า
เออ อืม
ศูนย์การแพทย์ต่างๆทางด้านแพทย์ทันตแพทย์จะมีโปรแกรม
ครับ
อืม
คือนัดคนไข้อย่าลืมนะคะให้มาตรวจโรงพยาบาลรัฐบาลก็มีนะครับ
อืม อืม
อย่างเช่นโรงพยาบาลรามาก็จะมีเหมือนกันคือมองดูว่าการดูแลผู้ป่วยเนี่ยไม่ใช่ว่ารอให้มี
อืม
สำคัญ
ปัญหา
อืม
แล้วค่อยมาให้โรงพยาบาลแก้
ครับ
อืม
อะไรก็ตามที่เราคิดว่าจะรู้ก่อน สื่อสารคนไข้ก่อนคนไข้สื่อสารกับเราได้
อืม อืม
ปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะ วงการแพทย์เราทุกระบบเนี่ยถือว่าทั้งภาค
ทั่วถึงครับ
อืม
รัฐเอกชนคุณภาพดีมากครับ
อืม
ของกระทรวงก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช
อาจารย์กลับมาที่โรคเก๊าท์เนี่ย
่
ครับ
เราฟื้นฟูยังไง
อ่ะ อืม
อย่างที่เรียนให้ทราบนิดหนึ่งนะครับว่าหนึ่งต้องหาต้นเหตุ
ครับ
อืม
ต้องถามว่าท่านมีปัญหาหรือไม่มีก่อน
อ่ะ
ถ้ามีเสร็จปุ๊บตัวที่สองว่าไต
อ๋อครับ
ต้นเหตุเออเออ
ท่านยังดีหรือไม่ดี ใช่ไหมแต่นะการฟื้นฟูหลักก็คืออันที่หนึ่งก็คือเรื่องการลดปริมาณกรดยูริก
ครับ
อืม
นะครับถ้ายังไม่ถึงขั้นต้องกินยาวิธีหนึ่งก็คือการปรับ ปัสสาวะเช่นการรับประทานโซดามิน
อืม
หรือการฟื้นฟูร่างกายที่เสื่อมไปแล้วแล้วก็ป้องกันไว้นะครับแต่ถ้าสูงมากอาจจะต้องกินยาแล้วต้องกิน
ครับ แล้วคนที่เป็นมีเยอะ ใช่ครับต้องกินยา
อืม
ยาแล้วบางทีต้อง
อ๋อยังไงต้องกินยาช่วย
บางครั้งก็ต้องยอมเพราะว่าถ้าเราคิดว่ามันสูงเกินไปแล้วไตมันเริ่มเสื่อม
ครับ
อ
บางทีก็ต้องใช้
ืม
แล้วอย่างเรามีเรื่องการให้วิตามินทางหลอดเลือดเข้าไปช่วยในเรื่องการทำงาน
ยาด้วย
ช่วยได้ไหม
ของไต
ก็มีเหมือนกันเพราะว่าในวิตามินบางกลุ่มก็สามารถที่จะ
มันมีกลุ่ม ที่ช่วยเรื่องไตเรื่องอะไร
ช่วยก็มีบ้างฟื้นฟูได้บ้างแต่ว่าปัจจัยหลักยังอยู่ที่การปรับ
ครับ
ความเป็นกรดด่างของปัสสาวะอันนี้เป็นเรื่องหลักแต่ว่าการวิตามินอาจจะช่วยได้บ้างแต่ว่าตัวหลักมันจะต้องจับให้ได้ว่าก็คือเรื่องกรดยูริก
โอเคถ้าเป็นโรค เกาต์เรื่องยูริก ปรับกรดด่างโอเค ครับ
คือต้องวัดให้มันลงให้ได้
อืม
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะซึ่งตัวหลักก็คือถ้าเป็นเห็นก็คือการรับประทานความสารที่เป็นด่างหรือดื่มน้ำโมเลกุลเล็กหรือถ้าไม่จำเป็นก็ต้องกินยาก็เลี่ยงไม่ได้
โอเค นี่ท่านผู้ชม
อืม
ใช่ไหมครับ
เยี่ยม
จริง
ประมาณนี้
เลย
จริงๆเหมือนเขา
ต้องผสมผสานกันทุกศาสตร์ให้คนไข้เป็นศูนย์กลางนะ
ครับครับ
ใช่จริงๆอันเนี้ยดีเนาะท้ายที่สุดอะ
ครับ
ไอ้ skill การแก้ปัญหาเรื่องหนี้เรื่องโรคภัยอะย้อนกลับมาหาเรื่องต้นเหตุ
ต้น
ต้นเหตุ
นะว่า
เหตุ
ต้นเหตุ
เราใช้ชีวิตยังไง
ใช่
ต้นเหตุถูกต้องแล้ว
อะไรยังไงอะไร
ใช่
ถูกต้องนะ mindset เราเป็นยังไง
อย่างเงี้ยแล้วแบบ
ใช
มันถึงจะแก้ถูก
่
ถูกต้องครับถูกต้อง
ที่ต้องต่อใช่ครับ
อืม
มันแทบจะตอนนี้มันแทบจะเบรนกันเลย
เป็นกันเลย
อืมใช่อ่ะ
เราเรียกว่าเป็นการแพทย์แบบองค์รวมนะครับเพราะฉะนั้นบางที
อืม
จะไปบอกว่ามันชะลอวัยแล้วคนทางกับเราต้องอายุยืนไหมบางทียังพิสูจน์ไม่ได้
อืม
แต่ว่าเราป้องกันปัจจัยเสี่ยงให้ได้
อืม
อะไรที่ไม่ควรจะเป็นก็ไม่เป็นซะอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับดีครับอาจารย์
อืมใช่
แล้วก็ปัญหาที่น้อยเนี่ยแก้ปัญหาที่น้อยมันง่ายกว่าแก้ปัญหาที่มันเป็นเยอะนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
โอ้โหวันนี้เรารู้เรื่องของโรคเก๊าท์นะแบบว่าโอ้โหค่อนข้างละเอียดมากอ่ะก่อนจะจบรายการอย่าลืมนะคะทันทีที่จบรายการปุ๊บ20สายใช่ไหม
20 สายครับ 20 สายครับผม
หรือเท่าไหร่นะ 20 สาย โทรเข้ามาค่ะ022772818วันนี้แจกอะไรคะคุณต๋อง
โปรแกรมตรวจ กรดยูริกและก็เรื่องไตนะฮะเพื่อป้องกันปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรคเก๊าท์ที่วันนี้เราคุยกันไปนะครับ
ค่ะ อืม อืม
นะฮะลด 50% นะครับพร้อมกับมาฟังผลพูดคุยกับอาจารย์สมนึก
อืม
ฟรีครับผมครับ
add ไลน์มาก็ได้
โทรเข้ามา 20 สายนะครับหลังจบรายการครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ 022772818 ค่ะหรือว่า add ไลน์มา @BAAC ค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณคร
สวัสดีค่ะ
ครับ
ับ
ติดตามรู้ไวไม่ป่วยได้นะคะทุกเที่ยงวันพุธค่ะทาง PSI SARADEE 99 ค่ะใครที่ดูไม่ทันไป rerun เลยค่ะวันเดียวกันเลยค่ะตอน 5 ทุ่มยังดูไม่ทันอีกไป YouTube ก็ได้ Facebook ก็ได้ค่ะ KanClub KANCLUB ค่ะวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ